Strawberry shortcake เธอเป็นสตรอเบอรี่ตัวน้อยที่ทำให้ทุกสิ่งสมดังใจสุดอารมณ์ดีคือสุดนักพิเศษของเธอ เธออาจจะตัวเล็กแต่ใหญ่เกินตัว เธอเป็นเพื่อนรักแค่ขอให้โทร เธอเป็นเบอร์รี่ตัวไม่โต ทุกอย่างสมดังใจ ตัวเธอเล็กๆแต่ มีงานไหนหนักกัน Strawberry shortcake
เยอะๆส่งพัสดุพิเศษถึงเบริคินบลูสเย
เขาไป้พักอยู่เรารับเอง
ย เอ้ยข้ายังชั่วโอ้กลับออฟฟิศดีกว่า
ส่งถึงที่เรียบร้อยแล้ว
ว้าวมาจากร้านอะไรเมืองเบอรี่บิ๊กซะด้วย โอ้เบอรี่บิ๊กเด้งดึงนี่แหละคือสิ่งที่บอสรอคอยอยู่ไฮดรอลิกจูซี่รินเซอร์สำหรับรถทัวร์ของเชอรี่แจมละ ใช่ยมาถึงแล้ว เร็วทำงานดีกว่าเราจะทำให้เชอรี่แจมกลับบ้านก่อนที่นายจะพูดว่า ลาก่อน เร็วเร็วเชอรี่แจมจะไปแล้วนะ ฮะบอสนี่นะ ว้าวว้าว โอ้ยแกฉันไม่อยากเห็นแกเลยจริงๆอะ เดี๋ยว ฉันรู้แล้วเจ้าเครื่องมือที่ได้มาเราแค่ไม่ได้มันมา เข้าใจมะ เข้าใจแล้ว
ยะตะตาวยะตะตะเตาเดียวดัดดัดดัดดาวดาวอะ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 ไรน่ะ
อะไรเหรอ
อ๋อ เออนี่ไง
เออแค่บริขึ้นไบรอนกำลังติดตั้งน็อตล้อชุดใหม่นะ เป็นน็อตที่ใหญ่มากเลย
ราสเบอร์รี่ระวัง ว้าว โอ้ <laughs> เราแพ้อีกแล้ว
เธอแพ้สามเกมรวดเลยนะ
เรารู้ว่าเล่นกีฬาแล้วดีแต่นี่มันหนักไปหรือเปล่า
ราสเบอรี่มีเรื่องอื่นที่ทำให้เธอครึ้มอกครึ้มใจหรือเปล่าล่ะ
โอเค โอเค ฉันขอโทษมันแค่ โอเค คือเมื่อคืนเนี้ยหลังจบงานประกวดน่ะ มีบางอย่างที่มันเหลือเอ่อมีเรื่องดีเกิดขึ้น
ขอโทษค่ะ มิสราสเบอรี่ทอด <laughs> นี่นามบัตรฉันที่รัก พองานจบแล้วโทรหาฉันด้วยนะ ฉันอยากคุยเรื่องแฟชั่นที่สุดยอดอลังการของเธอ
ว้าว ใช่ <laughs> นี่ไงน้ำบัตร ราสเบอร์รี่ยอดไปเลย yes ว้าว
เย้ เธอไปแล้วเธอว่าไงบ้าง
เออ คือเออ ฉันยังไม่โทรเลย
อะไรนะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าฉันทั้งกลัว ตื่นเต้น ประหม่าเพราะว่า แล้วถ้ามัน มันไม่ใช่ แล้วถ้าเธอบอกว่าใครนะ ราสเบอร์รี่คนฝึกสุนัขเหรอโอ้คนออกแบบเสื้อผ้าเหรออ้าใช่ ตอนนี้ฉันนึกออกแล้วล่ะ ชุดระยิบระยับคือที่รัก นั่งอยู่หรือเปล่าจ๊ะเพราะว่ายินดีด้วยจ้ะเราจ้างเธอตัดชุดสำหรับงานครบรอบ Berry Big City Five Flyer Convention หกพัน ชุด ลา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  แบบว่าไม่เอาหรอก
เธอไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้น
และเธอจะไม่รู้จนกว่าจะโทรไป
ใช่แต่ ทีหลังกันแล้วกัน ฉันรอได้
แต่เรารอไม่ได้
แต่เออเกมของเราฮะ
<laughs> เกมรอได้จ้า
เธออาจได้ดาวโลกแฟชั่นคิดถึงชื่อเสียงคิดถึงอนาคต
แฟนแฟน โอ้เออฮัลโหล ค่ะนี่ฉันราสเบอร์รี่ทอดและฉันเหรอคะ จริงเหรอคะโอ้ เหรอคะ ฉันเหรอ yes โอ้คือ คงได้ค่ะค่ะ
ไงบอกมา
อะไรโอ้เธอเออพวกเขาคืออยากให้ฉันไปเมืองเบอร์รี่บิ๊กตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยแล้วก็พูดถึง
จ้า
จ้า การเริ่มต้นประโยคใหม่ของ Raspberry Glitter แบบว่า Glitter Girls ใช่ โอ้เชอรี่เธอต้องช่วยฉันนะบอกทีต้องใส่อะไรและต้องพูดยังไงทำตัวยังไงแล้วก็ โอ้ เมืองเบอร์รี่บิ๊กซิตี้
เธอไม่ต้องให้ฉันช่วยหรอกราสเบอร์รี่แค่เป็นตัวเอง
เร็วเข้าเราจะช่วยเธอเก็บกระเป๋า
ใช่เลย
วิเศษมากทีนี้ก็
เอ่อมิสแยม
โอ้หวัดดีเบอริคินบรูซ
ผมมาขอโทษนะครับเกรงว่าอะไรของคุณยังมาไม่ถึงเลยอะครับ
อะไร อะไรไหน
เอ่อไฮดรอลิกจุยซี่รินเซอร์สำหรับรถทัวร์ของคุณ
โอ้ จริงด้วยใช่ค่ะไม่มีปัญหา
โอ้ขอบคุณครับที่เข้าใจมิสแยมผมรู้ว่าคุณร้อนใจแค่ไหนคุณต้องอยากกลับบ้านที่เบอร์รี่บิ๊กซิตี้และเริ่มทัวร์
ทัวร์ โอ้ใช่ เอ๊ะอ่าไม่ต้องห่วงฉันไม่รีบหรอกค่ะ
โอ้ไม่ต้องห่วง ฉันไม่รีบหรอกค่ะ น่ารักจริง ๆ ฉันต้องตามอะไหล่มาให้ได้เลย ครับ ฮัลโหล ร้านอะไหล่เมืองเบอร์รี่บิ๊ก ผมขอสายผู้จัดการหน่อยครับ